สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอรสรุปรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะแอดมินอยากจะบอกว่ามันจบแล้วครับนายเสียดายเซตสามมากทุกคนลุ้นมากแต้มดิวนะคะเช็คเนี่ยเฉือนชนะไทยไป สามสิบสองต่อ สามสิบ คะแนนในเซตสามซึ่งเซตสามเนี่ยเป็น line up ที่ลงตัวมากๆสำหรับนัดนี้นะคะส่วนเซตหนึ่งเซตสองบอกเลยว่าไทยอ่อมมากค่ะก็พยายามสู้เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนหัวเสาลงครบทุกคนแล้วค่ะแต่ก็สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นบุ๋มบิ๋มนะคะก็ยังมีอาการบาดเจ็บแทบไม่ได้ตบบอลเลยค่ะเพียวเนี่ยก็คือฟอร์มไม่มารวมถึงยูฟ่าด้วยส่วนเซตสามนะคะออมสินแล้วก็น้องเฟิร์นทำได้ดีมากออมสินเนี่ยตบหนักมากแล้วก็ defense แดนหลังได้ดีมากด้วยค่ะแต่ก็เสียดายนะคะไปเฉือนช่วงท้ายเซตนิดเดียวทำให้ไทยนะคะแพ้สาธารณรัฐเช็กไปสามโบด้วยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สามสิบต่อสามสิบสอง ค่ะทำให้ตอนนี้นะคะคะแนนอันดับโลกของไทยลบไป เก้าจุดหนึ่งสี่ คะแนนทุกคนเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าหก คะแนนหล่นจากอันดับที่ สิบสี่ ของโลกนะคะไปอยู่อันดับที่ สิบแปด ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหล่นไปถึง สี่ อันดับแบบโอ้ my god มากไม่รู้จะพูดยังไงนะคะบอกเลยว่าจบสิ้นแล้ว ส่วนลำดับของการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบห้า นะคะไทยก็อยู่ที่อันดับที่ สิบหก ค่ะจาก สิบแปด ทีมก็คือเสี่ยงตกชั้นมากๆทุกคนสำหรับผู้ทำคะแนนสูงสุดให้ไทยนัดนี้นะคะคะแนนเท่ากันเลยค่ะน้องเฟิร์นและบีมคนละ สิบสี่ คะแนนส่วนคนอื่นๆนะคะออมสินศศิภาพร สิบ คะแนนค่ะทัดดาวนึกแจ้ง หก คะแนนไก่วิมลรัตน์ ห้า คะแนนโมเมธนัชชา สอง คะแนนชมพู่ยูฟ่าเพียวแล้วก็ออมสินอ๋อขอโทษทีค่ะแล้วก็บุ๋มบิ๋มคนละหนึ่งคะแนนนะคะที่จริงอ่ะเหมือนบุ๋มบิ๋มจะบล็อกได้ด้วยนะแต้มนั้นแต่ก็มองไม่ชัดค่ะว่าเป็นบุ๋มบิ๋มหรือว่าทัดดาววันนี้นะคะพักปิยนุชในช่วงน่าจะเป็นเซตสองหรือเปล่าทุกคนแอดมินก็จำไม่ค่อยได้นะคะซึ่งทำให้น้องกัญญารัตน์เนี่ยยืนยาวยืนเดี่ยวค่ะน้องก็ทำได้ดีเลยค่ะขุดขุดขุดรูปเกมวันนี้นะคะบอกเลยว่าเช็คเนี่ยสูงแล้วก็หนักแล้วเขาก็เหนียวด้วยทุกคนหนักหน่วงมากจากสถิตินะคะเขาก็ดีกว่าเราทุกอย่างค่ะทั้งในเรื่องของเกมบุกเกมบล็อกเนี่ยบล็อกได้ถึง สิบ แต้มเสิร์ฟ ace นะคะได้ถึง หก แต้มค่ะรวมถึงไทยเนี่ย error ให้เช็คนะคะไป สิบสาม คะแนนส่วนเช็คเนี่ย error ให้ไทย เก้า คะแนนค่ะก็จบทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงนะคะสามโบแล้วก็ลบไปถึง เก้าจุดหนึ่งสี่ คะแนนตกไปอยู่อันดับที่ สิบแปด ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกองเชียร์อย่างเรานะคะก็ใจแป้วอ่ะทุกคนว่าไทยจะไหวนะจะไหวไหมนะคะจะตกชั้น VNL หรือเปล่าคะแนนอันดับโลกเนี่ยก็ลงไปเรื่อยๆนะคะก็คงต้องมาใส่สุดใส่เต็มเทหมดหน้าตักกับเกมวันพรุ่งนี้ค่ะที่พบกับบัลแกเรียต้องชนะเท่านั้นค่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะคะถ้าแพ้ก็คือจบเลยบอกเลยว่าใจแป้วมากๆค่ะทุกคนสำหรับกองเชียร์วันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ